เหี้ยเด้อ เมื่อยวะ
การทำกรรมฐานมีอยู่สองอย่างนะหนึ่งสมถะ คือทำยังไงมันก็แค่ความสงบเป็นบางครั้งบางคราว กับอันหนึ่งคือวิปัสสนา คือทำแล้วมันจะเกิด การรู้แจ้ง ความรู้แจ้งนำไปสู่การ ทำให้ภาวะจิตเราในต่างเก่าล่วงภาวะเดิม คือรู้แจ้งเข้าใจสัจธรรมชีวิตก็เปลี่ยนไป ที่ในตัวสมถะเนี่ย เราเคยได้ยินว่ามันมีอยู่40แบบ แต่สมถะนี่มันจะไม่มีในพุทธศาสนา40แบบอันนี้ คือ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แนะนำท่านจะพูดถึงเรื่องวิปัสสนาอย่างเดียว เพื่อนำไปสู่การรู้แจ้งเลย แต่ว่าพระเกจิรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็จะเติมใส่
ยืนตรง เข้าแถว คนแก่
ว่ามีเท่านั้นเท่านี้อย่างญาณ16อย่างเงี้ยมันก็ไม่มี
ข้างหน้ามา
ในพุทธศาสนานะญาณ16 ของพองยุบที่เราไปฝึกกันนะ
เด็กต่อท้ายต่อท้าย
อันนั้นคือเก็บมาแล้วเติมกันเข้ามาใหม่
คนแก่ผู้ชายผู้ชาย
ดอกบัวสี่เหล่านี้ก็ไม่มีในพุทธศาสนา
เร็วเร็ว
ในคัมภีร์ชั้นบาลี
หยุดผู้ชาย
แต่ก็เติมเข้ามาใหม่มันมีแค่3เหล่า ดอกบัวนี่
มาผู้ชายมาเลยเด้
แต่เหล่าที่4เนี่ยมันไม่มี
พวกนี้ไม่ยอมแก่เลยเนี่ยมานี่
ถ้าในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าคนไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยมัน
ดูผมกูดูนี่ มา
เวลาเราพูดไปเนี่ยมันผิดนะ
ผู้ชายผู้ชายทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
มันเหมือนเรารู้น้อยบางที แล้วเราก็อวดรู้มาก
เด็กต่อท้ายมาเด็กต่อท้ายมา
กรรมฐาน 40 แบบเนี่ยมัน
พระข้างหน้าพระไป
เป็นเรื่องอุบายทำให้จิตสงบ เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันสงบนะ
พระไปข้างหน้าสามเดี๋ยวพระต่อในนี่ สองนี่ต่อผู้ชายนี่สองแล้วต่อท้ายอีก
ทำอะไรก็ได้ เพ่งธาตุสี่
ท้ายต่อจากผู้หญิงไปนะที่เหลือน่ะ
ดินน้ำไฟลม
มานี่สองอ้วนมานี่ มาต่อนี่
ดูพัดลมมันนี่เฉยๆก็ได้ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจิตเราก็จะนิ่งพอมันจดจ่ออยู่ตรงนั้น
สามข้างหน้าพาเดินไป
ก็เป็นกรรมฐานแบบหนึ่ง
อย่าเล่นเล็บเนี่ยเด็กมีปัญหาเนี่ย
คือเอาจิตไปตั้งกับอะไรอันนั้นก็เป็นกรรมฐาน แต่มันเป็นเรื่องข้างนอกไม่ใช่เรื่องข้างใน
มา ยืนขึ้นไป
ที่เขาเรียกว่ากรรมฐาน
แล้วค่อยๆเดินนะ
ที่ตั้งของใจฐานที่ตั้งของใจ ในตำราเขาบ่งเอาไว้ใกล้ๆว่า40แบบแต่ว่าถ้าจะให้เกิดปัญญาเนี่ยมันไม่มีแบบ40แบบนั้นเขาให้ตั้งที่ฐานกายอย่างเดียว
อ่ะ
ดูกาย
ได้แล้ว
ดูจิตสองอันนั้นเอง หรือดูตรงที่มันทุกข์นั่นแหละ มันทุกข์ตรงไหนดวงดูตรงนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างเกิดที่ใจเราก็กลับมาดูที่ใจ พุทธศาสนาเนี่ยคำสอนพุทธศาสนาอยู่ที่ดูที่ต้นเหตุของการเกิดทุกข์ ไม่ให้จิตไปสยบอยู่กับ ความสงบอะไรสักอย่างไม่ใช่
ซ้ายขวาเนี่ย
นึกถึงบุญถึงกุศลเนี่ย ก็เป็นสมถกรรมฐาน
เดินขวาค่ะขวา
เมื่อกี้หลวงตา นั่งเล่นๆนึกถึง
เอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายขวาไปบ้านเขา
อายุ ที่มันไม่ยืนยาวเนี่ย มันน่าขำว่าชีวิตเราเกิดมาทำไมเนี่ย เกิดมาน้อยๆเดี๋ยวมันก็ตายไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เขาเรียกเป็นการเจริญมรณานุสติ มรณานุสติคือ สติรามระลึกรู้ ถึงความตาย เรานี่แก่ลงไปเรื่อยๆตายลงไปเรื่อยๆวันวันหนึ่ง ตายทุกวันทุกวันตายทางธาตุทางขันธ์ ร่างกายสังขารนี่ก็แก่เฒ่าใกล้จะตายลงไปทุกที
จากมุมสูงมันพอแล้ว
มันเหมือนดอกไม้เหมือนอะไรพวกเนี้ยที่เรามาเสียบใส่เนี่ย มันก็โชว์อยู่ได้ไม่กี่นาที ยิ่งร้อนมากก็เน่ามากไปตามเหตุปัจจัยร้อนหนาว ชีวิตมันไม่มีอะไรที่เราว่าจะเอานะเรารอจะเอาอะไรกับชีวิตอันนี้มันก็ไม่มี มันมีไม่มีให้แต่มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป ความเสื่อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็อยู่กับความเจ็บ ความป่วย